สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนดูอากาศข้างนอกนะคะ วันนี้ วันนี้ ลมสงบแล้วนะคะ คือพายุไม่มีแล้วนะคะ แล้วแดดก็สวยมากนะคะ ใบไม้ไอกำลังงอกเลย เจ้าดอก November เนี่ยค่ะ November Cactus มันกำลังงอกใบออกมานะคะ ตัวนี้เป็นพลูด่างที่อยู่ในห้องพี่ขุนแล้วเขาไม่ยอมรดน้ำอะค่ะ วันก่อนมันเหี่ยวหมดเลยก็เลยเอามาดูแลนะคะ แล้วนู่นต้นพริกที่พี่ฝนให้มาอยู่ริมหน้าต่างนะคะ โอเค วันนี้พี่ขุนจะลอง พี่ขุนอยากจะลองคัพ coffee เดี๋ยวจะได้ลองค่ะ Kom nära, kom nära. เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะตกแต่งให้พี่ขุน Vilken, vilket glas? Det spelar ingen roll.
Nej, spelar ingen roll.
วันนี้เราไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ โอ้ยลอย วันนี้คือเป็นโฟมแบบคือ เราทำการตีนานมากมันก็เลยเป็นโฟม เป็นโฟมก็จะยากนิดนึง คราวนี้แหละพี่ขุน เธอตอนนี้เก้าโมงกว่านะคะ พี่ขุนคงจะนอนไม่หลับไปจนถึงสี่ทุ่มนั่นแหละ <laughs> โอ้ย โอเค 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ถ่ายคลิปสองคน อู้ทำไมเรียบร้อยจังเลยเขานั่งแบบนี้ค่ะ อืม นั่งแบบนี้
What?
เรียบร้อยมาก very polite
Yes.
<laughs> ก็คือวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ แล้วอาจจะทำงาน สิบเอ็ดโมงครึ่ง วันนี้อาจทำงาน สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ
Skål.
พี่ขุนเขาจะทดลองกาแฟ กาแฟโฟมเกาหลี Can you say?
Ska man ta med sked?
Du kan inte dricka så här, du måste blanda.
Ah.
คือพี่ขุนเขาไม่ใช่คอกาแฟนะคะ ถ้าเขาดื่มอย่างเงี้ยตายเลย เพราะฉะนั้นต้องผสมก่อนนะคะ วันนี้ไอทำอัตราส่วน
Oj.
อัตราส่วน สาม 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 นะคะ
Det ramlar ut om man blandar här.
Det gör ingenting. Du får inte dricka så, annars så det blir väldigt stark. Jag lovar dig. <laughs> ความความเป็นโฟมนี่มันก็ทำให้ โอ้กลืนน้ำลายนางกลืนน้ำลาย อ๋อเล่าต่อไอก็จะทำงาน เลิกค่ำเราก็เลยว่าเออเราจะไม่กินกาแฟตอนตอนค่ำไอก็เลยคือพี่ขุนเขาขอเองนะเขาบอกเขาจะลองเขาจะลองวันเสาร์ไอก็เลยบอกว่างั้นต้องลองตอนนี้แหละก่อนไอไปทำงาน
Mm.
เอาละทีนี้พี่น้องเอ๋ย เพราะว่า vet du Lek har gjort också
Mm.
och Peter har provat.
Mhm.
Han tycker om det, sa hon.
Mm.
Ja.
Det är lite för mycket i glaset.
Vad sa du?
Det är svårt att blanda.
Ja, men det gör ingenting. เดี๋ยวอาจจะไปซื้อช้อนที่มันเป็นช้อนสำหรับเอ่อแบบชง พวกเครื่องดื่มอะค่ะที่มันยาวๆ มีขายที่อีเกียนะไอ้ก็มองมองดูหลายครั้งแล้วแต่ว่า คือเวลาเราทำงานอะ มันก็ไม่ได้ซื้ออะค่ะ มองดูเฉยๆพอเลิกงานก็ห้างปิดแล้ว แล้วให้พี่ขุนเดินไปซื้อของคนเดียวในอีเกียแกก็ไม่ไปอีกก็ต้องรอไออย่างเงี้ยค่ะก็บางทีวันหยุดไอก็อยากหยุดอย่างเงี้ยอยากอยู่บ้านไม่อยากเข้าไปในห้างอีกแต่แกจะชอบ รอไปวันที่ไอหยุดงานไอก็คือแบบทำงานยาวไป ทั้งอาทิตย์แล้วพอถึงวันหยุดอ้าวเข้าไปซื้อของอีกโอ้ย ตั้งแต่ทำงานห้างนะไอไม่อยากจะไป อยู่ในสังคมที่มีคนเยอะอะ เอ้าคนนึงก็ชิมไปแล้วเป็นยังไงดาริง อร่อยไหมคะ
Aroj. Aroj.
ไน
Men jag måste blanda mer.
Du kan ta min, jag har blandat.
Nej, jag ska ta min.
ไอชิมกันนะคะ อืม มันจะเข้มข้นมากเพราะว่าเราไม่มีน้ำแข็งนะคะวันนี้ไม่ได้ทำน้ำแข็ง อืม
Mm. Det var väldigt gott.
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
Ja, absolut. Bra gjort. Vad kallas det, sa du?
Dalgona
Dalgona.
Dalgona Coffee D D A L G O N O N A
Mm.
Da Dalgona Dalgona Man kan säga som thai också Dalgona Dalgona Dalgona
Dalgona.
Dalgona Coffee
Får öppna café här då.
Jag tänkte ska, uh, jag ska göra så här och så ta till jobbet.
Mm.
Och så visa mina kollegor om de tycker om det. Och sen då får jag, nej, alla har det visst.
Ja. Ja, ja.
Ja, de kan göra själv.
Mm.
Men jag vet att Jenny, hon har sagt att hon hade testat en gång. Hon sa att det var inte så. Hon frågade mig om jag, om jag, hur dricker jag?
Mm.
Man dricker så här. Eller man dricker med äh, sugrör.
Ja, just det.
อืม คือมีน้องคนหนึ่งถาม น้องเคยทำครั้งหนึ่งแต่น้องว่ามันไม่อร่อยน้องก็เลยถามว่าไอ้อะดื่มยังไง ดื่มโดยดื่มแบบนี้ หรือว่าใช้หลอดดูด ไอ้ก็เลยบอกไอ้ก็ดื่มอย่างนี้ก็คือผสมกันให้ดีๆกับนมแล้วก็ดื่มจะอร่อยนะคะ เพราะถ้าเราดื่มแต่แต่ฟองฟองโฟมอ่ะมันจะมันจะมันจะเจ้มจนมากแล้วแบบอาจจะได้ texture ที่แบบอ่าขมเกินไปหรืออะไรหวานเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องผสมลงไปในนม โอ้ยพี่น้องเอ๋ยบัดนี้แหละ
Du kan eh, bjuda när du fyller år kanske?
<laughs> Kanske det.
Ja.
อ๋อพี่ขุนบอกว่าให้ทำเลี้ยงแขกในวันคล้ายวันเกิดไอเดือนมิถุนายนนะคะ โอ้ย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  Skål
Skål!
Skål
Får vi mycket energi nu tror du?
อืมไอยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยนะคะ
Mm?
Du ska ensam idag.
Ja, en stund i varje fall.
Jo, jag slutar nitton idag.
Du slutar så sent. Oj.
Ja, jag börjar halv tolv till
Ja.
och så slutar nitton. Men imorgon det blir tio till sjutton då.
Mm.
Imorgon lite kortare.
Mm. Ja.
Mm.
Då kan du cykla kanske.
Ja, jag tänkte cykla också idag, men jag ville ha lite grejer.
Då åker vi till Krokslätt.
ก็เดี๋ยวดื่มกาแฟเสร็จก็จะทานข้าว แล้วจะให้พี่ขุนน่ะพาไปที่ร้านไทยอะค่ะ อยากได้ผักไทย แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ก็อาจจะไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะ เนาะก็ลองไปดูค่ะ ลองไปดู เดี๋ยวดูก่อนดูเวลาก่อนอาจจะไม่ได้ไปก็ได้ วันนี้ทำคลิปสั้นๆนะคะ พี่ขุนอยากชิมเนาะพี่ขุนเนาะ You this is your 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 request.
ขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารัก
Nu ska jag äta min gröt innan den blir kall.
ย่อย่อย่อเดี๋ยวยังงั้น Vi ska avsluta อ๋อ
Ska du säga hej då? Bye bye!
ขอบ ขอบคุณที่
Thank you!
ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ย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 